สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนราธิวาสตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ยังมีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยานราธิวาสก็ยังคงแจ้งเตือนฝนตกหนักในพื้นที่ไปจนถึงวันที่ 1 มกราคมนี้ค่ะติดตามจากคุณโสรยาสาเรฟรายงานจากจังหวัดนราธิวาสค่ะ
เป็นเวลากว่า 10 วันแล้วค่ะที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ และในวันนี้เองก็ยังคงมีฝนตกลงมาต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้า ขณะที่ทางอุตุนิยมวิทยาจังหวัดนราธิวาสแจ้งเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังฝนตกหนักอีกระลอกจนถึงวันที่ 1 มกราคมนี้ค่ะ ศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มจังหวัดนราธิวาสรายงานยอดผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ 13 อำเภอ รวมกว่า 180,000 คน ซึ่งสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตรวม 3 ราย เป็นเด็กชายวัย 14 ปีในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก 1 ราย ประชาชนในพื้นที่อำเภอแว้ง 1 ราย และเจ้าหน้าที่ทหาร 1 นาย เสียชีวิตจากเหตุเรือล่มในแม่น้ำสุไหงโกลก ขณะนำเรือออกไปช่วยเหลือประชาชนขณะที่โรงเรียนในพื้นที่ในวันนี้ยังคงมีโรงเรียน 54 แห่ง ยังคงหยุดการเรียนการสอนชั่วคราว ส่วนสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอสุขิริน ซึ่งเป็นพื้นที่ติดแนวเชิงเขา ในวันนี้ยังคงมีดินสไลด์จากเทือกเขาต่อเนื่อง โดยในพื้นที่ของตำบลเกียร์ มีดินสไลด์จากเทือกเขาทับบ้านเรือนของประชาชนรวม 2 หลัง โชคดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ สำหรับการค้าขายน้ำมันตามปั๊มน้ำมันในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก ในวันนี้ยังคงเป็นไปอย่างคึกคักประชาชนในพื้นที่ต่างนำถังแกลลอนมาเติมน้ำมัน เพื่อไปจำหน่ายในประเทศเพื่อนบ้าน เนื่องจากรัฐกลันตันของประเทศมาเลเซีย ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยอย่างหนัก ถูกตัดไฟฟ้าทำให้ไม่มีการจำหน่ายน้ำมันในพื้นที่ ถึงแม้ประชาชนในพื้นที่จะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย แต่เพื่อคืนความสุขให้กับประชาชน ทางเทศบาลเมืองนราธิวาสรวมถึงเทศบาลเมืองสุไหงโกลก ก็ยังคงยืนยันที่จะจัดงานในช่วงเทศกาลปีใหม่